เจ้าบทบาทดาวร้ายละครบู๊เปิด 5 นักแสดงดาวรุ่งคนโหวตมากที่สุดยกตำแหน่งดาวร้ายเบอร์ 1ช่อง 7สำหรับการเป็นดาราเรียกได้ว่าก้าวเข้ามาสู่อาชีพนี้แล้วต้องสามารถแสดงได้ทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพระเอกแสนดีหรือตัวร้ายที่ร้ายสุดๆแต่ทั้งนี้ถึงแม้ดาราหนุ่มๆหลายคนจะต้องรับบทเป็นตัวร้ายในละครที่ความสามารถไม่แพ้ระดับพระเอกกันเลยทีเดียว 1. แอนดรูว์ โคนินหรือแอนดรูว์ กอเซกนักแสดงมากความสามารถที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเซ็นสัญญากับทางช่อง 7 โดยเซ็นสัญญา 3 ปีกับค่ายดาราวิดีโอจำกัดผลงานดีเด่นของเขาเริ่มตั้งแต่มายารัศมีในปี 2554 ได้รับบทบาทร้ายอย่างต่อเนื่องถึง 3 เรื่องด้วยกันในปี 2556 คือวันนี้ที่รอคอยธิดาพญายมสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย 2. เชน ณัฐวัฒน์เปล่งศิริวัฒน์ชื่อเดิมคาเชนเปล่งศิริวัฒน์อีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับบทร้ายในละครเป็นอันดับต้นๆด้านชีวิตในวงการบันเทิงเชนมีผลงานการแสดงมากมายก่อนหน้านี้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดโพลิพัสโดยภายหลังจากหมดสัญญากับทางค่ายเขาตัดสินใจผันตัวเป็นนักแสดงอิสระและยังขึ้นชื่อเรื่องบทบาทดาวร้าย 3. พูลภัทร อัตถปัญญาพลชื่อเล่นพลหนุ่มหล่อมาดเข้มจากจังหวัดเชียงใหม่นักแสดงชาวไทยสังกัดช่อง 7 ส่วนมากเขาจะรับบทร้ายและบทดีแตกต่างกันไปเพื่อเป็นบทบาทตัวละครสร้างสีสันเป็นนักแสดงมีคุณภาพและสามารถเล่นได้ทุกบทบาท 4. อันอัครพันธ์บุญนาคหรือชื่อเดิมชยพลบุญนาคพิรวิทย์บุญนาคเป็นนักแสดงชาวไทยซึ่งเขาได้เซ็นสัญญากับช่อง 7 ตั้งแต่ปี 2552 มีผลงานเด่นคือละครเรื่องทีมซ่าท้าฝัน 5. เคลลี่ธนภัทรหรือรัฐพงษ์ธนภัทรเป็นนักแสดงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 28 ปีโดยคำชักชวนของคุณเก๋ผู้จัดการส่วนตัวนักแสดงแล้วเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงให้กับทีวีทันเดอร์จำกัดมีผลงานละครเรื่องแรกคือรักนิดๆคิดเท่าไหร่ที่ก็ทำให้เคลลี่มีชื่อเสียงจากละครเรื่องนี้และหลังจากนั้นก็มีผลงานส่วนใหญ่ให้กับทางช่อง 7